สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ใหม่ศรีจะพามาคั้นส้มผักกาดหินนะจ๊ะเนาะ อ่า ผักกาดหินน่ะสามกิโลจ้ะพี่น้องจ้า สามกิโลนะก็กิโลละหนึ่งร้อยโครน หนึ่งร้อยโครนก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่น้องจ้าใหม่ศรีซื้ออัน นำพี่คนไทยเพิ่นมาคั้นส้มเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าใหม่ศรี คั้นครั้งแรกเลยจ้ามีแต่แม่คั้นให้กินเนาะอยู่บ้านนะ โอเค เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อจ้าใหม่ศรีก็จะเอาเกลือใส่เนาะจ้ะแล้วก็จะใส่ รส ดีโอ้ยแมนชูรสหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะโอเครอเบิ่งเด้อว่ามันจะเป็นยังไง นี่จ้าพี่น้องจ้า ใหม่ศรีคั้นมาได้หน่อยนึงแล้วเนาะจ้ะเนาะใหม่ศรีเอาเกลือใส่เยอะเกินจ้ะพี่น้องจ้าใหม่ศรีกลัวมันเค็มก็เลยไปล้างออกใหม่เนาะจ้ะเนาะ ล้างน้ำเขียวล้างน้ำขมมันออก แล้วก็เอาชูรสใส่เอาข้าวสวยใส่น้อยนึงจ้ะพี่น้องจ้า หนึ่งกำมือจ้ะแล้วก็ เอาชูรสใส่เอาเกลือใส่หน่อยนึงจ้ารอดูเด้อว่าจะเป็นยังไง นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า ส้มผักใหม่ศรีคั้นเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะใหม่ศรีก็จะเอามาใส่หม้อ ซึ้งไว้จ้ะพี่น้องจ้าใส่ครั้งแรกที่ใหม่ศรีคั้นส้มไอ้ผัก กาดหินเนาะจ้ะเนาะใหม่ศรีเคยคั้นแต่อ่า ส้มผักเสี้ยนนอร์เวย์จ้ะส้มผักเสี้ยนฝรั่งเนาะใหม่ศรีเคยคั้นอยู่ พอกินได้อยู่จ้ะส้มผักเสี้ยนน่ะพอกินได้ ส้มผักเขียวปี้ไอ้ส้มผัก กาดหินก็คงสิพอกินได้คือกันเนาะจ้ะเนาะรอเบิ่งเด้ออีกสองสามวัน นี่จ้าพี่น้องจ้าผักผักกาดหินดองใหม่ศรีก็เป็นแล้วเนาะนี่ อันแต่ว่าข้างบนมันยักเน่าๆจ้ะพี่น้องจ้ะมันยักเปื่อยๆหน่อยๆนึงเนาะ แต่ว่าข้างล่างอ่ะไม่เป็นอะไรเนี่ย แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะใหม่ศรีซิมแล้ว เดี๋ยวใหม่ศรีจะไปกินกับตำบังหุงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ากับข้าวส้มผักใหม่ศรีก็ได้กินแล้วเนาะจ้ะเนาะ กินกับส้มตำแล้วก็ ปลาซาบะย่างสามตัวจ้ะพี่น้องจ้ะตัวน้อยๆเนาะ แล้วก็ลวกผักจ้ะพี่น้องจ้ะนี่สีสันส้มตำใหม่ศรีใหม่ศรีบ่กินโชว์เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะใหม่ศรีแต่สั่งแมงวันเนาะ <laughs> เฮ้ย โอเคนี่ละจ้าส้มผักใหม่ศรีก็พอได้กินอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้าคั้นครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะแต่ก่อนก็มีแต่แม่คั้นให้กินพี่น้องจ้า นี่จ้านี่จ้าเบิ่งแมงวันมันบินว่อนเลยพี่น้องจ้าฟาร์มเนาะหลายหลายแมงวันนั้น อยู่ในบ้านกะหลายอยู่นอกบ้านกะหลายพี่น้องจ้า โอเคเดี๋ยวใหม่ศรีสิจับมันคั่วอยู่มื้อหน้านี่คั่วคือจิ้งหรีดคือซิมันดีเนาะ <laughs> เฮ้ย ใหม่ศรีสิพากินแมงวันแล้วบัดนี้คว้าแมงวันกิน <laughs> โอเค ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ